เลิกเรียนแล้วมาหาของกินตลาดนัดกัน
ไปเลย ไปดูซิวันนี้เราจะซื้ออะไรกันดี แต่ที่แน่ๆวันนี้แม่เล็งไว้หนึ่งอย่าง
ทุเรียน
ใช่ <laughs> วันนี้มีเป้าหมายแน่ชัดก็คือทุเรียนนะคะ ทุเรียนทุกคน นี่ ฝั่งนี้มีอะไรมังคุดพ่อบอกว่าให้ซื้อผลไม้ใช่ไหม เงาะ ลิ้นจี่ ซื้ออะไรดี ดูก่อนดีกว่า เอามังคุดหรือเอาลิ้นจี่หรือเอาเงาะดี
ขอสิบบาท
สลัด ซื้ออะไร น้ำนี่ละ น้ำหวานเหรอ
หรือว่าจะให้หนูกินเธอปี
อ้าว Slurpee อะไรเมื่อกี้ตัวเองมีโค้กอยู่ในรถแล้วอ่ะ อ่ะ เอาน้ำอะไรคะ
บาทเอานมชมพูค่ะ
ชานมไข่มุกปั่น ดีไซน์นี่เหรอ นมเย็นใส่ไข่มุก ไป ได้แล้ว เหมือนฝนจะตกเลยเนาะดีไซน์เนาะ มืดครึ้มนะ เมื่อวานก็ตกตกมาสองสามวันแล้วตอนเย็นอะไปไปต่อข้าวโพด
อยากกินอ่ะ
อะไร
กินไม่ได้
ข้าวโพดได้เหรอ หนูใช้ฟันแท้ไม่ได้ หนูก็ต้องใช้มือแกะแกะแกะเอาไง <laughs> แกะกินทีละเม็ดอะ ไป
แม่
ฮะ
พรุ่งนี้มีตรวจเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้
แม่ลงชื่อไปแล้ววันจันทร์
แล้วหนูใส่เหล็ก
ตรวจฟันตรวจช่องปากที่โรงเรียน ไม่เป็นไร โอ้ยกับข้าวเพียบเลย แม่จะซื้อตรงนู้นดีกว่า ผัดเผ็ด แล้วก็ทุเรียน ไปไปต่อ ว้าว เป้าหมาย ทุเรียน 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 เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน เล็งไว้ก่อน กุ้งเผา ซื้อแตงโมดีกว่า เอาแบบไหนดี
ประกาศเทศ
ซ้ายลูกหนึ่งหรือครึ่งลูกดี ครึ่งลูกพอไหม ได้แล้ว โอ้โห ครึ่งลูกหนักมาก นู่นเงินทอนค่ะ ลูกใหญ่ เอาครึ่งลูกก็พอหนักไป ไปต่อนู่นกับข้าว หนูจะเอาเหรอ เอาไหม
สามบาท
เอาแหละ <laughs> ขนมไข่เต่านี่ของโปรด กี่บาทสรุป ยี่สิบ ปกติเขา
สองบาท
ปกติเขาสามสิบไม่ใช่เหรอ วันวันนี้ทำไมเขาขายยี่สิบ นี่
น่าจะเห็นหนูมียี่สิบมั้ง
วันนี้แม่กินอันนี้ <laughs> ผัดเผ็ดปลาดอลลี่ หรือเขาจะลดมาแล้ว ยี่สิบมันขายง่ายไง โรตี โรตี น่ากินนะ เอาไหม
ไปนู่นก่อน
<laughs> เงาะ โลสามห้านักเกมจะส่งเงาะมาให้แม่วันจันทร์ <laughs> ทุเรียน ว้าว ไปดูแบบนู้นก่อนไปหนูว่าลูกไหนสวยกัน ใช่
ฮะ
สองลูกนี้หนูว่าลูกไหนสวยกัน
ไหน
เนี่ย โอเค หนูเลือกลูกนั้นใช่ไหม โอเค เอา <laughs> นี่สวยไหม
เอา
ดีไซน์เลือกลูกนี้ ว้าว สวยๆ งามๆ สวยๆ งามๆ สองโลเจ็ดเหรอ ได้แล้ว
ฟอง
สี่ร้อยสิบบาท
ว้าว ดีไซน์บอกว่าวันนี้อยากกินข้าวกับไข่มาซื้อไข่ก่อน มีเบอร์อะไรบ้าง จัมโบ้มีไหมคะ
วันนี้มีศูนย์ศูนย์ไปค่ะศูนย์หนึ่งสองสาม
อ๋อ เอาศูนย์แผงหนึ่งค่ะ แล้วโอ้โหเต็มไม้เต็มมือมาก ไป อยากซื้อมะละกอไปดูไหม ซื้อไปไว้ทำส้มตำ นู่นด้านหลังหนู ด้านหลังหนู มันจะดีเปล่าวะใส่ตู้เย็นไว้อะ ไปได้แล้วยี่สิบครบยัง ครบยัง ครบแล้วเนาะไป เต็มไม้เต็มมือ แม่ก็เต็มดีไซน์ก็เต็มแล้ว โอ้โหสุดท้ายก็ต้องแวะ
มันมีแบบไหน
<laughs> มีโรตีธรรมดาแล้วก็มีแบบนี้อะลูกเอาแบบไหนดี อันนี้แบบกรอบ อันนี้แบบกรอบ
ใส่อะไรได้บ้าง
ได้แล้ว
มือฉัน
โรตีกรอบ
กรอบ
น่ากิน ไป เยอะมาก เต็มมือแล้วไป ต่อไปซื้อข้าวอีกหนึ่งถุงกลับบ้าน ถือได้ไหม
ไอเทียบเลยเบบี้เป็นอย่างนอกเป็นยังไงอ่ะ
ถือได้ไหม ถือโทรศัพท์ก่อน โอ้แม่ช่วยไม่ได้นะแม่ก็เต็มมือ ได้ไหม ไปโอเค
ยี่สิบเลยไหมเจ๊
ไปได้ยังไป โอ้ดูสิมีแต่ของหนักๆทั้งนั้นเลย <laughs> กว่าจะถึงรถหนักมากแล้วดีไซน์เนาะ ไปกลับบ้านหิวมากตอนนี้ โอ้ยทั้งร้อนทั้งหิวบ๊ายบายทุกคน